ก็สวัสดีทุกคนนะครับผ่าน Facebook ของผมนะครับเชฟซาโจ คนหัวล้านหัวล้านจริงๆครับ <laughs> ก็ พอดีเห็นข่าวสองข่าวเมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่า เอาเป็น ข่าวที่ร้ายมาก ทุกคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจนะครับ การที่มีผู้หนึ่ง เสียชีวิต หลายคนดูแล้วก็คงรับไม่ได้ ยิ่งดูคลิปที่สองคลิปที่เขาเริ่มต้นตั้งแต่เดินเข้ามา ใช้ขุมธงขุมคุม จนเสียชีวิตจนจบ เสียงร้องเสียงคนจะขาดใจตาย มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วหดหู่รับไม่ได้นะครับ คือส่วนตัวผมแล้วถ้าลูกหลานผู้หญิงก็ไม่ต้องควรดูนะครับพ่อแม่ก็ควรแนะนำผู้ปกครอง ควรแนะนำได้เพราะว่าโลกโซเชียลมีเดีย มันน่ากลัวนะครับ คือต้องยอมรับว่า เรานึกถึงว่า ถ้าเป็นสัตว์ที่มันกำลังจะตายมันโดนทรมานมันใจจะขาด มันโดนออกซิเจนมันโดนบีบคอ มันทรมาน แต่ถ้าเหมือนโดนปืนยิงโป้งเลยมันก็ตายแต่ลักษณะของเขาก็คือเหมือนที่เห็นในคลิปนั่นแหละเขาต้องการเงินเพิ่มเขาต้องการทรมานกดแต่ไม่คิดว่ามันจะตายการทรมานเพื่อจะสิ้นสุดลงได้เห็นแล้วมันหดหู่นะครับ หลายคนก็คงหดหู่ใจ คือ ผมมองรวมอย่างนี้ว่าการที่เขาสูญเสียไปเขาจะเป็น คนค้ายาเสพติดหรืออะไรเราไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ภาพที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่น่าจะเชื่อว่าในยุคนี้พศนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อยู่ที่เมืองไทยเราอยู่ ในประเทศไทย ซึ่งได้ยอมรับจากอารยประเทศว่าเป็นประเทศสยามเมืองยิ้มเป็นประเทศที่ ดี ลักษณะก้าวหนึ่ง ของการเป็นประเทศไทย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นภาพที่เห็นเนี่ยหดหูใจแล้วครับหลายคนโดยเฉพาะ คนที่จิตใจที่ฟังแล้วไม่ดีก็ไม่ควรไปดูให้จบ โดยเฉพาะช่วงที่เขาร้อง เขาทรมานคนจะขาดใจนะครับมันทรมาน เราเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมฟังแล้วผมก็ น่าจะเตือนว่าจริงๆแล้ว ถ้าคนที่ดูคนที่ฟังแล้วเข้าใจสัจธรรมเข้าใจความเป็นจริงนะครับว่าทุกคนดูฟังแล้วดูแล้วมันก็หดหู่นั่นแหละฉะนั้นสิ่งที่เราเห็น มันเป็นสิ่งที่สำหรับผมแล้วว่า ดูแล้วมัน หดหู่ใจ นะครับผู้ปกครองคนที่อยู่ด้วย ก็ควรให้ คำแนะนำว่า สิ่งนี้ มันเป็นการกระทำของคนไม่ดี ถ้าเราเอาข้อมูลทั้งหมด มาใส่ความคิดใส่ในใจเราใส่ในความรู้สึกเรามันจะทำให้เราหดหู่ ฟังแล้ว จิตตก แต่ถ้าฟังแล้วดูแล้วเข้าใจสัจธรรมแห่ง การ ทำไม่ดี คนที่เสียชีวิตก็ เราไม่พูดถึงว่าเขาทำสิ่งใดก็พอจะรู้อยู่ มันเกี่ยวกับเกิดการ พูดง่ายๆว่าฝั่งหนึ่งอยากได้ของฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งไม่อยากจะเสียก็เกิดการทรมาน มันโหดร้ายมันเลวร้ายมากฉะนั้น ก็ฝากให้ เข้าใจ ผู้ที่เป็นผู้ใหญ่คนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน ก็อยากให้คำแนะนำแก่บุตรหลาน ลูกๆและหลานดูแล้วแน่นอนมีความรู้สึกแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็น ภาพ ที่เราไม่เคยเห็น ไม่ได้จับ ยิงแล้วตายเลยไม่เท่าไหร่ เสียงที่ทรมาน เสียงที่ออกซิเจนที่เขากำลังจะเสียชีวิต มันบ่มความรู้สึกเราให้รู้สึกทรมานมาก เห็นแล้วมันหดหู่ก็ฝากให้คิดทุกคนแล้วครับว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่นั้น ต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองก็น่าจะดีที่สุดนะครับ <sighs> ฟังแล้วก็เหนื่อยเนาะคนที่นี่แหละครับความโลภความอยากได้ ก็เกิดนำมาซึ่งความสูญเสียนะครับมันก็ต้องยอมรับว่า จริงๆภาพที่เกิดขึ้นนี้ ถ้าไม่เกิดจาก กิเลสความอยากได้ความ ฮึกเหิมนี่แหละว่าขาดศีลธรรมมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งดูแล้ว นะครับ ต้อง นี่แหละซาโจ้ถึงชวนให้มัน ฝึกเจริญสติมันเข้าใจหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดครับกับตัวเราก็เหมือนกันว่าแต่ถ้าเราห่างไกลจากการทำชั่ว การ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดพวกนี้มันมีผลร้ายนั่นแหละครับ ไม่ขายก็เสพไม่เสพก็โดนจับ ไม่โดนจับก็โดนฆ่าสารพัดแต่เหตุที่เราเกิดขึ้นนี้หรือมีหลายเหตุการณ์ที่เราไม่มีคลิปแบบนี้ให้เห็นแต่นี่เป็นคลิปที่เราได้เห็นกันทั้งประเทศเมื่อวานนี้แชร์กันทั้งประเทศไทยออกไปนอกประเทศทั่วโลกกันละเป็นคลิปที่เห็นแล้ว หดหู่ใจก็ฝากทุกคนนะครับแต่สำหรับเราผู้ประกอบการร้านอาหารก็มีข่าวดีนะครับว่า วันที่1 สธ.ชงเรื่องให้สบค.อนุญาตให้เปิดรับประทานในร้านได้วันที่1หรือสเต็ป2วันที่15หรือมากไปนั้นก็เลทไปหน่อยหนึ่งก็เป็นความหวังของผู้ประกอบการร้านอาหารและก็หลายธุรกิจหลายภาคส่วนนะครับทุกคนก็เดือดร้อน ทุกคนก็ จำเป็นทุกๆธุรกิจนะครับย้ำธุรกิจใครก็อยากจะเปิดถามว่าเรากลัวโควิดไหมตอนนี้เรากลัว แต่ทุกคน ต้องถามใจว่าทุกคนก็พร้อมอยากออกมาสู้ แต่ คำว่าแต่คนบางคนก็อาจจะ พอกินพอใช้ อาจจะอยากให้ล็อกต่ออันนี้เราไม่ได้บอกว่าทุกคน แต่คนที่ เขาเรียกว่าจะจนตอกแล้ว ก็พร้อมที่จะสู้ นะครับ สูญเสียก็สูญเสียส่วนที่อยากสู้ก็อยากสู้ เราต้องยอมรับความจริงว่ามีหลายแง่มุม แต่ถ้าส่วนตัวผมแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่า หลายชีวิตที่สูญเสีย หลายๆท่านก็ไม่อยากให้เปิดสู้ แต่ต้องยอมรับความจริงว่าหลายๆท่านก็อยากให้เปิดสู้ น้ำหนักแต่ละฝ่ายแต่ละท่านก็วิเคราะห์กันช่วยกันนะครับ สิ่งเดียวที่พวกทำได้คือระมัดระวัง แล้วก็เรื่องสุขภาพเรานะครับหลายคนเป็นโควิดสูญเสียเพราะวัยชรา เปรียบเหมือนมะม่วงที่มันสุกแล้วมีลม มีพายุพัดหน่อยมันก็หล่น นะครับอันนี้ก็ยอมรับสภาพได้ แต่หลายคนอายุยังน้อยสูญเสียจากโควิดเพราะมีโรคประจำตัวก็โรคธรรมดานะครับเขาเรียกว่า NCD เนี่ยใช่ไหมเรียกถูกไหมก็เกี่ยวกับความดันเบาหวานไขมันสุขภาพไม่แข็งแรงเหตุก็คือมาจากโรคอ้วน ทั้งนั้น นะครับแต่ถ้าคนภาวะปกติส่วนมาก 99% ก็ไม่ตายเพราะว่าสุขภาพดีนะครับก็ระมัดระวังครับเหมือนผมเนี่ยผมก็ระวัง แล้วก็เราต้องทำความเข้าใจว่า มันเขาเรียกอะไรอะโควิดเนี่ยพูดก็พูดนะ บางคนอาจจะติดจนหายแล้ว ถึงบางบอกไม่เป็นแต่บางคนยังไม่เป็นก็กลัวทุกคนกลัวหมดแหละครับแต่การกลัวต้องอยู่บนพื้นฐาน <coughs> ของความไม่วิตกกังวล ถ้าเรากลัวจนวิตกกังวลแล้วชีวิตเราไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้อันนี้ผมก็อยากฝากให้คิดผมก็กลัวนะครับทุกคนก็กลัวแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอะไรล่ะคือเราต้องอยู่กับมัน แต่ถ้าเราไม่อยู่กับมันเราก็ไปอยู่กลางป่า ไปอยู่ในบ้านบริเวณคนเดียวเลยไปอยู่กลางทุ่งก็รู้สึกจะปลอดภัยเรามีทางเลือกนะครับเรามีทางเลือกอย่างผมเนี่ยประกอบการร้านอาหารกับน้องๆคือต้องสู้ก็ต้องลุยนะครับมันมีทางเลือกถ้าถอยก็ถอยไปอยู่เลย ไม่คุกคีกับใครโอกาสปลอดภัยก็สูงแต่เรื่อง การดำเนินชีวิตเงินทองเราจะเดินยังไง ก็ฝากให้คิดพิจารณาครับ ไม่มีอะไรถูกทั้งหมดไม่มีอะไรผิดทั้งหมดแต่สุดท้ายสายกลาง คนส่วนมากประกาศว่าพร้อมจะสู้ พร้อมจะเปิดทุกๆธุรกิจทุกๆกิจกรรมเริ่มไม่กลัวโควิด เพราะว่าผ่านมา2 ปีแล้วเราเริ่มชินชากับมัน เราเริ่มอยากจะสู้กับมันนะครับ ก็ต้อง สำหรับผมผู้ประกอบร้านอาหารก็บอกตรงๆว่าทุกๆคนอยากจะเปิดสู้ นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตมันเป็นยังไง แต่ปัจจุบันในทุกคนพร้อมที่จะสู้แล้ว ธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับ คือผมไม่ได้อยู่วงการธุรกิจอื่นก็ต้องขออภัย ผมว่าหลายๆคนคงอยากจะออกมาเปิดคงออกจะมาสู้นะครับ ติด ก็ตรวจก็รักษาก็กันตัวเองออกไป ป่วยก็หายก็กลับมาทำคือผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะทุกบทเรียนผมก็ได้บทเรียนไปรอบนึงแล้วนะครับพนักงานปิดก็ปิดร้านไปนะครับ ก็รักษากันไปดูแลกันไป เพราะว่าชีวิตหลายชีวิตทำงานยังมีครอบครัวอยู่ข้างหลัง ต้องมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ข้างหลังนะครับ วันนี้ก็2หัวข้อที่มาพูดก็คือ ถุงดำ คุมจนเสียชีวิต และจะคลายล็อกดาวน์ร้านอาหารวันที่1นี้ มี2ข่าว ขอบคุณที่ติดตาม ผมเชฟซาโจพันล้าน ขอบคุณมากครับ